สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ของคนราศีมีนประจำเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่นี้ การพยากรณ์นี้มีผลไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนมกรานะคะ ก็คือไม่เกินวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านั่นเองนะคะ เป็นช่วงคาบเกี่ยวนะ ขออภัยที่มาช้านะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกคอเหี่ยวเหลือเกิน กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพลังงานอาจจะมีการสลับกันระหว่างตัวตนของคุณแล้วก็ตัวตนของเขานะคะ คนราศีมีน เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือน เดือนนี้ เดือนนี้สิ เดือนนี้ เดือนธันวาคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคนโสด คนมีคู่ คนมีคนคุย คนสถานะไม่ชัดเจน หรือใครก็แล้วแต่นะคะ เดือนนี้เราจะไม่ทำคนรักเก่าของแต่ละธาตุนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำดวงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนาะ เรามาดูกันเลย อืม คนโสดมีเกณฑ์ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้คู่เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา มีความต่างอ่ะ เขากำลังเดินทางมา หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ไกลนะคะ ความรัก ความคิดถึงกำลังเดินทางนะจ๊ะ แต่ว่า มันก็มีอุปสรรคนะ อืม มีความอุปสรรค คือถ้าเรามองว่าอุปสรรค ถ้าเรามองว่ามันเป็นอุปสรรค มันก็จะเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นการพิสูจน์กันและกัน ก็เป็นการพิสูจน์กัน คือช่วงนี้ค่ะ ช่วงธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องห่างกัน อาจจะสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องห่างกันหน่อย หรือแบบว่า มันมีความคิดถึงอะ นึกออกไหม มันก็จะ ความคิดถึงได้ทำงานนะคะ ความคิดถึงได้ทำงานแล้วประมาณนั้นเนาะ คือเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะ ทำงานทั้งคู่อะ แล้วเหมือนกับ มัน มัน มันเป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์อะค่ะ เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงพิสูจน์ความรัก ความใดๆ ความเอิงเอยอะไรใดๆทั้งหลายนะคะ ที่เป็นเหมือนกับ อ่า ระยะทางมาวัด มาวัดเขาเรียกว่าอะไรนะ มาพิสูจน์คน เออ ใช้ระยะทางมาพิสูจน์คนนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าในช่วงเดือนกุม เออ ไม่ใช่สิ ธันวาคมนี้ อ่า คุณจะอาจจะมีเรื่องที่ ไม่ถูกต้องอะ ไม่ถูกต้อง เราจะพูดว่ายังไงดีนะ พอมันห่างกันนะคะ พอมันห่างกันแล้วมันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์ อืม เข้ามาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์ เข้ามาแทนที่ใครสักคนหนึ่งไม่กล้าอ่านน่ะ อ่านได้ไหม ขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตพูดตรงๆ ขออนุญาตพูดตรงๆว่าก็ให้ระมัดระวังการหลงผิด การเอื้อมมือจับมือที่สามเข้ามา หรือการเข้าไปเป็นมือที่สามใครนะคะ ให้ดี เพราะความห่างไกล ความห่างเหิน อาจจะนำมาซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์เลิกลาแหละ อ่ะ พูดง่ายๆ อ่ะ พูดไปเลย <laughs> มีเกณฑ์เลิกลา มีเกณฑ์ ถ้าร้ายแรงสุดก็คือเลิกลา แต่ถ้าไม่ร้ายแรงขนาดนั้นก็คือมีห่างกัน แล้วฝ่ายเขาหรือฝ่ายเราอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในช่วงเวลาที่มันแบบมันเงียบมันเหงานะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคนอะเนาะว่าจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ไว้แค่ไหน หรือคุณจะปล่อยตัวปล่อยใจให้ตัวเองหลงไปกับเขาแล้วบอกว่าเออขอโทษนะที่รัก แบบว่าฉันเผลออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสด คนมีคนคุย คนเป็นสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาคุยมากกว่าหนึ่งคน อืม เขาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เขาคุยมากกว่าหนึ่งคน มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นบทพิสูจน์ของคนราศีมีนน่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนลอกคราบ อยู่ในช่วงเผชิญเคราะห์กรรม <laughs> เผชิญเคราะห์กรรมนะคะ เป็นช่วงวิบากกรรมของความรักในช่วงนี้ คือถ้าใครที่รอคนที่เป็นเหมือนคู่แท้ คู่ คู่ที่จะมาอยู่กับเราจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย บางคนคือรอมานานแล้วอะ ราศีมีนเนี่ย เราจะบอกให้ว่า ทริคหนึ่งที่เราจะบอกคนราศีมีน คือคนราศีมีน อ่า ถ้าตามพื้นดวงแล้วคนราศีมีนต้องได้คู่ที่เป็นคนที่ อ่า อาจจะมีความต่างกันนะคะ คือเขาอาจจะมีอายุมากกว่า น้อยกว่า คืออะไรที่มันแบบว่า อะไรที่มันเป็นไปได้ยากอะ นึกออกปะ หรือเป็นประเภทที่คนเขาจะไม่ค่อยมองแล้ว อย่างเช่นแบบว่าอาจจะแบบมีลูกติด มีเคยมีครอบครัวมาก่อน เคยเป็นม่ายอะไรอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คือคนราศีมีนจะแต่งงานได้เร็วขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว เพราะนั่นคือลักษณะคู่ที่จะสามารถอยู่กับคนราศีมีนไปได้นาน หรือบางทีเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่เป็นคนราศีมีนเองที่เป็นคนกำพร้านะคะ ก็จะเป็น อ่า คู่ที่เขาอาจจะกำพร้า หรือบางทีไม่ได้กำพร้า แต่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละคือคู่ที่จะสามารถอยู่กับคนราศีมีนไปได้นะคะ มันมีสิ่งมาล่อตาล่อใจคนราศีมีนเยอะมากอะ อืม คนในความสัมพันธ์ใน คือบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย เป็นช่วงคัดเลือก คัดเลือกคนดี คัดเลือกมารน่ะ คัดเลือกมารน่ะ บอกเลย คือมันเป็นช่วงพิสูจน์ตัวตนเลยค่ะ เป็นช่วงพิสูจน์ตัวตนของตัวคุณและตัวเขา คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของสองคนว่าจะสามารถผ่านช่วงเวลา ยากลำบากนี้ไปได้ไหม ในเรื่องของความห่างของความสัมพันธ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้ามาพิสูจน์คนทั้งคู่ อืม เฮ้ย อ่านไปก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อ่านไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าช่วงนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีใครที่เป็นคนโสด เราแนะนำว่า ทำตัวสวยๆ ทำตัวหล่อๆ ทำตัวเฟี้ยวๆไว้ก่อน คืออย่าเพิ่งเอาใจไปเล่นกับใครเลยตอนเนี้ย อยู่นิ่งๆไปก่อน เออ ก็คุย มีคนเข้ามาถามว่าให้คุยได้ไหมก็คุยไป แต่อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นมาก เพราะบางทีเนี่ย คือฉากหน้าโปรไฟล์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ อาจจะดูสะอาดบริสุทธิ์แหละ ไม่ได้คุยกับใคร ไม่มีใครติดตัวมา แต่พอคุยไปสักพัก อ้าว เขาคนนั้นเป็นใครนะครับ พิว อยู่ดีๆก็มีคนโผล่มา ก็ไม่ไหวนะ อยู่ดีๆก็มีคนโผล่มานะคะ เป็นคนที่สอง เป็นคนที่สาม เป็นใครสักคนหนึ่งในเรื่องของมือที่สาม มือที่สี่ ให้ระวังในเรื่องของการงานเลี้ยงฉลอง อาจจะพาคุณเตลิด อาจจะพาคุณเตลิดลอยไป แล้วเกิดความผิดพลาดอะไรใดๆทั้งหลาย ทำให้ชีวิตมันพังนะคะ มันไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนะแก มันจะมีลักษณะของความแบบเป็น ความลวง ความหลอก ความลุ่มหลง ในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยคนโสดก็จะมีคนมีคู่ คนมีใคร ใครสักคน บางคนก็ไม่ใช่คนมีคู่หรอก บางคนเขาก็เป็นคนโสดนั่นแหละ แต่เขาแค่ ยังไม่อยาก อ่า มีความสัมพันธ์ เป็นหลักเป็นฐาน เป็น เป็น เป็นตัวเป็นตนกับใคร คือแบบว่าอยากแบบ ก็แค่อยากแบบว่าอยากสนุกไปวันๆหนึ่ง อยากคุยไปเรื่อย อยากชิมไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนั้นอะนะคะ เออ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนรู้สึกว่า เออ ก็ชิมได้นะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็โอเค งั้นก็วินวินแล้วกัน <chuckles> พูดตรงๆ พูดตรงๆเลยก็คือวินวินนะคะ มันเป็นช่วงการรับกรรมจริงๆแก <sighs> Justice นะคะ ความเท่าเทียม เออ ความเท่าเทียม ความยุติธรรม อะไรประมาณนั้นอะ ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น เอาเป็นว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญเคราะห์นิดนึงนะคะ เอ้ย แล้วก็แนะนำว่าอยู่นิ่งๆดีกว่า เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าต้องการบอกหรือเตือนอะไรคนราศีมีนในเดือนนี้นะคะ Wedding การแต่งงานที่แบบว่ามีความฉับพลันเหลือเกิน ความฉับพลัน บางทีเนี่ยไพ่ขึ้น Wedding มันก็แปลได้หลายอย่างนะ ไพ่ขึ้น Wedding มันคือการ การได้กันก็มีอะ การได้กันก็มี เราต้องอ่านให้คนชัด คนราศีมีนชัดเจนนะคะ เห็นไหม มันเป็น มันมีใครสักคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์เนี่ยที่มันมีคนหลอกลวง เป็นคนหลอกลวง เป็นคนไม่จริงใจ เป็นคนที่แบบว่า ไม่ควรค่าต่อสิ่งนี้เลย อะไรอย่างนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ ยังไงดีอะ จะบอกคนราศีมีนยังไง อยากให้คนราศีมีนนะคะ ทั้ง ทั้งที่เป็นคนที่คิดจะไปหลอกคนอื่น แล้วก็ เป็นคนที่โดนคนอื่นหลอก หรือบางทีเนี่ยดูคนลำบาก ดูยากจริงๆตอนเนี้ย บอกตรงๆว่าตอนนี้ในยุคสมัยเนี้ย คือมันดูคนยากมาก เพราะว่าคนที่เป็นคนจิตใจดีแบบสะอาดจริงๆอ่ะ ก็จะไม่ค่อยมองคนด้านลบเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้มัน ไอ้พวกที่มันมาหลอกมาลวงอ่ะ มันย่ามใจนึกออกปะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราเนี่ย จะเป็นความสัมพันธ์แบบรักแท้ในคืนหลอกลวงอะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครที่มองหาเรื่องนี้อยู่แล้วรู้สึกว่ายังไม่อยากจริงจังกับใคร ฉันก็แค่แวะชิมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย โอเค เอาเป็นว่าคุณกำลังจะเจอคนที่วินวินกันทั้งคู่อะเนาะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ากำลังมองหารักที่เป็นรักระยะยาวจริงๆเนี่ย เราก็ จะบอกว่าตอนนี้ก็คือเบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งคุยกับใครเลย คุยก็เป็นเพื่อนกันไปได้ อย่าเพิ่งก้าวไปไกลกว่านี้ เพราะว่า เขามีความลับบางอย่างที่บอกคุณไม่ได้ หรือเจตนาที่จะไม่บอกนะคะ ก็ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเท่านี้ เจอกันอีกทีคือคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ